กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Phasmophobia อีกครั้งหนึ่งแล้วแน่นอนครับวันนี้ผมเอาคู่หูมาอีกคนด้วยแน่นอนครับโคโค่โดนปีศาจฆ่าตายไปแล้ววันนี้ผมอยู่กับใครครับ
อยู่กับเป้เป้อะยอดนักรัก
แล้ววันนี้เราจะไปล่าท้าผีกันอีกรอบหนึ่งครับโดยวันนี้เราจะไปแก้มือกันใน 42 Edgefield Road นะครับเป็นยังไงไปดูกันเลย เอ้ยพี่ชายเวลเยอะอุปกรณ์แม่งนี่มันนักล่าท้าผีมืออาชีพหรือเปล่าครับ
เออไม่อะคือกู แค่รวย
ก็แค่เลย เอ๊ะเราลืมดูห้องไฟ ห้องไฟอยู่ชั้น2ขอย้ำ
เอสเซอร์
ห้องใต้ดินสิ ลงไปกัน ทำไมมันล็อก อ๋อเปิดผิดทาง
เออไปเตรียมของกันแล้วกันสำรวจไป
เอ๊ะนี่ไง เปิดได้แล้ว
Yes sir ฉันไปหาชั้นบนนะ
1 นาทีผีจะเกิดยังไม่มาเซตก่อน เอาอะไรดี วิทยุ วิดีโอ ใครโยนของ
อืม
ใครโยนของ
โยนของไม่มี
แสดงว่าผี
ได้เสียงตรงไหนล่ะ
ไม่รู้สิได้ยินเสียงของหล่น
แต่ของหล่น ก็ถ้าเจอเศษของหล่นก็น่าจะอยู่แล้วนะ
อีกยังไม่เกิดหรอก20 วิ
จริงพี่ อืม ขึ้น EM 5 EM 5
5เหรอ5เลยเหรอ
ห้าเลยห้าเลย
ตอนนี้
ใช่เมื่อกี้เลย
ดับ แล้ว
ดับไปแล้วแต่เมื่อกี้ EM 5
Ghost Evidence EMF 5ลืมถ่าย EMF ไปเลย
อืม
เฮ้ยจานหล่น
ห้องไหนห้องไหน
แชะ ห้องครัวห้องเปียโน
น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ
ได้ยินเสียงเอ้ยมีเทมเพเจอร์ปะ
อยู่ตรงนู้น มี
งั้นทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน Hello? Hello? Are you here? Hello? Are you here? What's your name? Can you answer me?
โอ้ผี โกรธผีโกรธ เมื่อกี้ผีโกรธเลย
Are you friendly? Are you friendly?
กล้องหายไปไหน
Are you friendly? Are you there? กับไฟกระพริบ
เอ้ยอันนี้กล้องวิดีโออยู่ไหนอะ
ตั้งอยู่ที่มุมโต๊ะตรงเนี้ย Hello? Are you here us?
มุมโต๊ะไหนวะ
Are you friendly?
อ๋อจะ
Oh, you friendly? Where are you? Hello? Can you write something on the book or show us something? Hello? Hello? Hello?
ฉันขอลองปิดไฟนะ
You friendly? Hello? You hear me? Oh, you hear me, right? Can you write something on the book?
มีกดออฟมีกดออฟ
Ghost orb.
ใช่ฉันมองกล้องอยู่
โอบาเกะ Hello? เอ้ย นั้นขอบ Hello? Are you there? Are you there? ประตูเปิด เอา UV มาส่องหน่อย เดี๋ยวส่องเอง
เราก็หา เราหาแค่อันต้าไปเลยกับดอทพอ อย่างอื่นไม่น่า
อัลตราไวโอเลตไม่มี อัลตราไวโอเลตไม่มี
ก็น่าจะเป็นดอทก็รอผีเดินผ่านดอทอาจจะเจอ
ไลจูเพื่อน ถ้าตัดอัลตราไวโอเลตออกคือไลจูเลย แล้วไฟก็กระพริบ
อืม
เฮ้ย ของตก
เฮ้ย โยนของ ข้ามีไม้กางเขน
มันไม่ใช่นี่ กูว่าไลจูนะเว้ย
เอ้ยเมื่อกี้ดอทปะ
ดอทหรือ เอ๊ะ กูเดินผ่านปะ
มึงเดินผ่านหรือเปล่าเออไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไลจูมีอะไรแป๊บนึง เราเปิด เฮ้ย
เออ
ประตูไหนเปิด
ประตูข้างหลังลองเอายูวี
เดี๋ยวส่อง
ยอยูวีสองสิ
EMF ไม่มีเพื่อน ไลจูแล้วล่ะปะออกเลย
ไม่มีไม่น่า
ไลจูปะวิ่ง
น่าจะไรจู เนี่ยเอ็มเอฟขึ้นด้วย
มาไวไปไวครับ
มาไวไปไวของดี ไลจู
แป๊บนึงนะอ่านก่อน
<coughs>
เรามีโอบาเกะกับไลจูใช่ไหมอัลต้าไวเลตแต่เมื่อกี้ส่องมันไม่มีก็ถ้าตัดทิ้งก็คือมี
ใช่ใช่
Ghost Orb EMF 5ไลจูปะวงไลจูกันเพื่อน
เนี่ยขวดออก
เอาลุย
บินบิน ไปลองดู
50 50
แต่ข้าว่าใช่
ชัวร์ชัวร์
หรือเปล่าชัวร์ชัวร์
ไม่รู้แต่รอบนี้ทรงดีมืออาชีพจัด ผมอยู่กับบาทหลวงมืออาชีพครับ
ไม่ ว่าอะไรวะตายหลายรอบนี่ไรจู
<laughs> ฮะจริงเหรอ เฮ้ย
นี่ไอเลียว
ทำไมเล่นกับโคโค่ไม่เห็นประสบความสำเร็จแบบนี้เลยอ่ะ
อยู่อยู่กับเลียว ไม่
ผมอยู่กับมืออาชีพครับ
ลืม ไม่ได้โปรลืม
everyone โอ้ easy ไป
เมแกน
เปิดประตูลืมดูตู้ไฟเลย
ตู้ไฟเหรอตู้ไฟอยู่ชั้นใต้ดิน
รับทราบกำลังไป เรียบร้อยซ่อมแล้ว
โอ้ ตกใจ
ห้องใต้ดินมันเปิดสวิตช์ยังไงนะ
ปุ่มเนี่ยเปิด
ไหนเปิดตรงไหน
อยู่ข้างบน
อ๋อ งั้นเอาของมังกรก่อนนะเอา EMF เปิดไปเลย เฮ้ยของเหรอ ของหล่น
หึ
ของหล่นมาเสียงซ่อม
มี เออ
นั้นแสดงว่ามันอยู่คิทเช่นเดี๋ยวเอาของมังกรก่อน
คิเช่นอีกแล้ว ผีไปแล้วกับห้องครัว
<laughs> ผีหิว
<laughs> คือผีหิว นี่คือใส่ที่เขาให้เรา ทำบุญทุกนะ ของตกไปละ
สปิริตเหรอ
เสียเสียวของตก อืม อีก40 วิเอ้ยผีโกรธด้วย ระวัง
โกรธเหรอ
โกรธค่อนข้างโกรธง่ายเลย
เอานี่ติดตัวเลยแทงไม้วิเศษ
<laughs> คุสิฟิก กันผี
อะไรวะเนี่ย motion sensor คือใช้ไงแค่ถือนะถ้าเจอ demon
yes
มันก็จะเข้ามาไม่ได้เลยนะโคตรเท่เลยวะ
อืม ขับไล่วิญญาณ
เฮ้ยทำไม Phasmophobia เวลสูงๆมันไม่เหมือนล่าท้าผีเลยมันเหมือนหน่วยสวาทบุกเข้ามาในบ้านแล้วเอาอุปกรณ์มากองกองแล้วก็ทำอะไร
เฮ้ย มึงดู มึงดูผีดิทำไมผีมันโกรธจังอะ
เพื่อนกูว่าเราเข้าไปแล้วมันบิดหัวมึงหมุน360กลับหลังเสร็จแล้วมันแบบจับกูลอยขึ้นฟ้าหักแขนหักขาแน่เลย
โดนแน่ๆเลยพวกกู
ไปกัน เซ็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยผ่านเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผ่านกล้องเลย
พังกล้องเลยกดจัดกดจัดป้าเฮ้ยเรายอมได้เหรอทรัพย์สินเราเลยทรัพย์สินบริษัท
โกรธแล้ว เฮ้ย ยอมไม่ได้ แม่งไม้กางเขนเลย
ผีร้ายเอ้ยผีร้าย
วันนี้กูมีไม้กางเขน
เข้ามาผีร้าย
ไม้กางเขน
เปิดไฟดีกว่าทำให้มันอ่อนแอลง อะไรเสียงออกเกลือ
เกลือเกลือ
ฮัลโหล are you there? ฮัลโหลฮัลโหล are you there?
กล้องเราอยู่ไหนนะ
อยู่ตรงโต๊ะมุมนั่นฮัลโหล Are you friendly? Are you friendly? You hear us?
No.
Oh, you hear us? You here? Are you here? Can you show yourself? Can you reveal yourself? Hello? Hello?
เอโย
Hello? Hello? Are you there? Madam, madam, are you here? Hello, hello.
Not respond.
ปิดไฟ Hello, hello. Are you here? Oh, you here? Are you friendly?
อ่ะตัวที่
Are you friendly? Are you friendly?
เอ้ยตอนนี้มันสงบอยู่
If can you oh wait, wait, wait. Oh.
อืม Ghost Orb ไม่เห็นนะ ไม่เห็น
Can you write something on the books for us?
Ghost No idiot.
<laughs>
<laughs>
Hello guys.
ลองทำตัว toxic เซน
Hello, hello. เฮ้ย monkey paw เข้ามาเร็ว monkey paw อะไรอะถ่ายรูปขอเคยใช้ปะมันอธิษฐานอะ มัน
ไหนมั้ง
เอ้ย EMF
เยี่ยขึ้น
เฮ้ยกล้องอยู่ไหนเอาตังค์ดีกว่า กล้องอยู่ไหน เปิดไฟ กล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่นี่
เอาถ่ายไว้ไหมไม่ทัน
ไม่ไม่ทัน ไม่เห็น
ถ่าย monkey paw แล้ว
เดินเข้ามาเมื่อกี้
แป๊บนึงนะเพื่อนไปหาตู้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวลองใช้อธิษฐานดู
<laughs> บอกไปอยู่ข้างนอกเลยดีกว่า
เอา
เจ้าไม่ไม้กางเขนเจ้ารอด
เอ้ยถ้า ออมแป๊บนึงนะ
ข้าวไปดูรถอืม โอ้พระเจ้าสว่างมากเลยปิดไฟห้องครัวหน่อย
ได้
เอ้ยมันโกรธมัน10แล้ว
ใช่เหรอ
มัน10อะ เดี๋ยวมันกำลังโกรธขั้นรุนแรง
เฮ้ย EMF
เออตอนนี้มันโกรธมัน10 รัวๆเลย
Are you there? Are you there, sir?
เออมัน10รัวๆเลย
Are you there?
ใช่มันอยู่
Hello, hello. Hello, hello, sir. Hello, madam. Madam, are you here? เฮ้ยเทียนติดเทียนติด
เทียนติดเทียนติดไม่ไม่ไอยเทียนดับไปตูดเทียนติดอะไรล่ะ
เทียนดับโทษโทษควันขึ้นเลย แป๊บนึงนะอยากใช้มังกี้พอใช้ไง กดแล้วอัดแล้วพูดวะเห็นฝรั่งใช้อะ
ไม่รู้ ข้าไม่เคยใช้
ใช้ไง
ข้าไม่เคยดู YouTube
Show yourself อุ้ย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 ได้ผลได้ผล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ผลได้ผล หายไปไหม
ไม่รู้มือขยับ
อ้าว
อุ้ย ช่วยด้วย
เออช่วยด้วย
<laughs> ดูกล้องนี้มันโผล่มายัง
กล้องกล้อง ก็ไม่นะก็ไม่เห็นอะไรเลยอะ
Reveal yourself. Reveal yourself.
Photo ในกล้องไม่มี ghost orb ไม่มีอะไรเดินผ่านไม่มีอะไรทั้งสิ้น
Show us, man. Show us the real thing. อุ้ย ขยับเว้ย
เฮ้ย อืม เชื่อว่าผีมันไม่ค่อยอยากจะออกมาเท่าไหร่นะ
Hello, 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 hello. Are you here? Madam? Can you show at least show yourself, ma'am? And can you show it? This is the waste of time, man. You waste our time, madam. Just show yourself.
มันไม่เหยียบเกลือมันไม่เอ้ยมันเหยียบเกลือมันเหยียบเกลือ
<laughs> เอ๊ะ โซ ติ๊ก evidence อะไรอะติ๊กอะไรอะตัวอะไรเหยียบเกลือโปรโต
มันไม่เกี่ยวเออ
ไม่มันมีตัวที่เหยียบเกลือได้เอาไม่เกี่ยวเหรอคืออะไร
ไม่เกี่ยวมันไม่มันมีตัวที่เหยียบเกลือได้อะมันจะมีแค่
เอาไว้กันตัวอะไรสักอย่างใช่ไหมเกลือ
มันจะมีบางตัวที่มันเป็นบินนะแล้วแบบเกลือมันจะเหยียบเกลือไม่ได้อะมันกลัวเกลือ
อ๋อ
อันนั้นระบุได้อยู่ ของหล่นรัวๆเลย หรือว่าเราตั้งผิดถ้ามันเดินฝั่งนั้นเราลองตั้งฝั่งนี้ดิ มันเดินฝั่งนี้นะมันตั้งฝั่งนี้แหละ
เฮ้ย EMF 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 EMF
ขึ้นขึ้นขึ้น
เมื่อกี้คือเอ้ยตรงนี้ตรงนี้
อืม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 
เอาหายไปแล้ว เฮ้ย ห้องนั่งเล่น
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
EMF เด้งห้องไหนอ้าวหายแล้ว
มันอยู่ห้อง
กลับเดินกลับ
มันอยู่ห้องครัวเลย เออกลัวกลัว
เฮ้ยนี่
อืมอะไร
EMF 5 EMF 5ขอย้ำ EMF 5
E5โอเคโอเค E5
โอ้ทะลุหลอดทะลุหลอด
รู้รอด
โอ้ what the fuck เปิดไมโครโฟนแล้วมันตอบในไมโครโฟน
โอ้นับมา นับเป็น spirit box หรือเปล่า
มันกระซิบข้างหูเลยอะ
โอ้ชี
Spirit Box ไหมนับไหม
ไม่แน่ใจฮะ
Banshee เหรอไม่เกี่ยว
โอ้มันสิบมัน10แล้วนะมันตอนนี้มันโกรธอยู่
นับ Spirit Box ไหมนับก็ได้นะติ๊กไปก่อน
อาจจะนับนะลองติ๊กดู มันคุยผ่านไมโครโฟนนะ
Are you the twin sir?
อืมตอนนี้มันกำลังโกรธ
ไม่ฟีดด้วย
ไม่ฟีดไม่อะไรเลยไอ้ spirit box EF5
ไม่รู้
ไม่ใช่ The Twins เพราะถ้าเป็น The Twins จะมี Ghost Orb เป็น Ghost Orb
โอ้
เออเป็น Ghost Orb ปลอม
มือถือดังทุกคน
อืมไม่ใช่ The Twins
ทุกคนที่อะไรกูอยู่ในนี้คนเดียวดีกว่า
<laughs> ฉันอยู่ในรถฉันเจอ มันโมโหตลอดเวลาเลยฉันไม่กล้าเข้าแล้วกลัว
UV ก็ไม่เจอนะ
UV ไม่เจอเหรอมีโอกาสเป็นสปิริตกับ Wraith เหรอจำได้ว่า Wraith มันกลัว
เอ้ยแต่ สปิริตมันปะมันทำอะไรเราไม่ได้มัน
ไม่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  Wraith มันกลัวเกลือแต่เนี่ยเหยียบเกลือแสดงว่าไม่ใช่ Wraith น่าจะสปิริต
แสดงว่าเจอผีกระจอกที่ทำอะไรไม่ได้ปะออกกันเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเป็น The Twins มันต้องมี ghost orb ปลอม
Ghost Orb ปลอม
ถ้าจาก สันนิษฐานก็น่าจะเป็นสปิริตแหละ
สปิริตปะไปกัน นี่ครับหมอผีมืออาชีพของผมจะพาผมชนะสองตาติดหรือเปล่า
อ่ะ ถ้าผิดหา
<laughs>
ถ้าผิดหา
ดูหน่อยสิ
ถ้าผิดกูหา The Twins ก็ไม่เห็น ghost orb
นี่ไง
มันเป็น The Twins
The Twins จริงด้วย
The Twins แต่ไม่เห็น ghost orb หรือว่า ghost orb มันอยู่อีกห้อง
ไม่รู้
เพราะว่า ghost orb เว้ย The Twins อะผีมันจะมี ghost orb เว้ยแต่เมื่อกี้ไม่เห็นน่าจะอยู่ไอ้ห้องห้องนั่งเล่นอะถูกแล้วไอ้ ghost orb ไปอยู่แต่เราไม่ได้เช็ค
โอ้
The Twins มันมีสองตัวไงแต่อีกตัวมันทำอะไรไม่ได้
ใช่
ghost orb ปลอมมาแหละ
<laughs> ก็แสดงว่าไอตัวหนึ่งอยู่ห้องนั่งเล่น แล้วก็ EMF ที่เด้งห้องนั่งไอ EMF ที่เด้งห้องนั่งเล่นก็คือไอตัว Ghost Orb ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มันกดโกรธก็คือไอตัวที่เราเอาของไปกองกองกองกันเหมือน FBI แล้วกันนะ
เออนั่นแหละ
<laughs> โอเคเลยโอเคเลย
นั่นแหละ
ก็สำหรับคลิปนี้จบกันไปแล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กด Subscribe ด้วย